เนื้อมันงามอยู่เด้เนาะแม่
อืม
เป็นตะอึงออกบ่ซั่นเด้
ออกมันสิอึ่งแห้งหาเล็กอึ่งน้ำมันสิมีก็สิมีน้ำบวก หินว่าเจาะไอ้แจ๊ะนั่นน่ะ
เอาแต่ว่าหมองผู้โลนน่ะนะหูมันออกเป็นเป็นหูเป็นหูเด้แม่อยู่นำมันขี้ดินน่ะหมองห้อยไฟใหม่น่ะแม่
อืมก็สิออกเนาะอืมผู้คนกับหยังมันกล้ากันไปซั่น
บ่เคยไปการแล้ว
ส่วนเอาไฟ
ขึ้นไปก็สิขึ้นไปได้แต่ดอนเดียวแล้ว แล้วลงมา
ส่วนลุงสังวาน
โอ้ยบัวบัวบัวสิไปหยังเอาแม่ซื้อหัวไฟใหม่บ่
มีท้องสื่อแทนตัว
หัวไฟตัวนั้นน่ะ
อืม
เอาแล้วของมาแล้วบัดนี้
ของมึงก็อยู่นำแม่นี่แหละ
บ่
แม่หนูอยากกินฟรนช์ฟราย
แม่บ่มีไฟตัดตัดอย่าง
กินเฟรนช์ฟรายอะไร
ก็อยากหลายอันหลายนี่ก็กินข้าวนี่ซะก่อน
อืม อ๋อเนื้อมันความงาม
เนื้องามเนาะ
ตัวก็บอกไปกินซะ.